สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว แปลงร่างเป็นเศรษฐี 7 ราศี เงินคล่องทองกองหน้า คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงค่ะ มีถึง 7 ราศีด้วยกันนะคะ ที่มีเกณฑ์จะพบโชคใหญ่ ได้เงินก้อนโต ใครทำธุรกิจค้าขาย ก็จะกำไรดีงามค่ะ เรียกได้ว่าทั้ง 7 ราศีนี้มีเกณฑ์ว่าช่วงนี้ดวงจะได้พบกับโชคก้อนใหญ่นะคะ อันเนื่องมาจากมีการย้ายดวงดาวถึง 3 ดวงในเวลาไล่เลี่ยกันเลยค่ะ ซึ่งมีทั้งดาวพุธย้าย ดาวศุกร์ย้าย และก็ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ พอทั้ง 3 ดาวย้ายใหญ่อย่างนี้ แน่นอนค่ะว่าจะส่งผลไปในทิศทางที่ดีนะคะ โดยใครที่ทำธุรกิจการค้าขายจะเป็นไปด้วยดีมีกำไรได้อย่างงาม โดยเฉพาะท่านที่เกิดใน 7 ราศีดังต่อไปนี้ค่ะ เรียกว่าค้าขายออนไลน์ หากว่าสินค้าที่ขายเสริมกับดวงชะตาของตัวท่านเองด้วย ลูกค้าจะเข้ามาเยอะมาก ขายดีกันจนเหนื่อยเลยนะคะ และก็คนธรรมดาก็จะกลับกลายเป็นคนมีชื่อเสียง ส่วนใครทำงานประจำ ทิศทางการงานเต็มไปด้วยความรุ่งเรือง มีเป้าหมายดี งานใหม่โปรเจกต์ใหญ่ จะมีข่าวดีให้ชื่นใจในระยะเวลาอันใกล้นี้ด้วยล่ะค่ะ สำหรับคนทั้ง 7 ราศี ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ราศีที่ 2 คือ ท่านที่เกิดในราศีมีน ราศีที่ 3 คือ ท่านที่เกิดในราศีตุล ราศีที่ 4 คือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน ราศีที่ 5 คือ ท่านที่เกิดในราศีพิจิก ราศีที่ 6 คือ ท่านที่เกิดในราศีกุม และราศีสุดท้ายคือ ท่านที่เกิดในราศีกันนะคะ และแน่นอนค่ะสำหรับใครที่หากพื้นดวงต้องโฉลกก็จะยิ่งพบโชคใหญ่ ได้เงินก้อนโต โดยเฉพาะคนที่อยู่ใน7ลัคนาราศีดังกล่าวไปแล้วนะคะ ดวงจะดีมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าถ้าใครมีมูเตลูทางด้านไหน ขยันบูชาให้เต็มที่ รับรองได้ว่าการงานเจริญรุ่งเรือง มีข่าวดีเข้ามาให้ชื่นใจ ธุรกิจการค้าขายดีมีกำไรงามอย่างแน่นอนเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง 7 ราศีที่เรียกได้ว่าเตรียมตัวแปลงร่างเป็นเศรษฐีกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ